สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพามาเก็บมะนาวค่ะ จากสวนหลังบ้านค่ะดูนะคะ คือมีมะนาวสองต้นค่ะ แต่ลูกดกมากแล้วก็ใหญ่นะคะ ดูนะคะ แต่ละลูก แล้วใหญ่มากดูนะคะจะเก็บได้ก็คือประมาณเนี่ยค่ะหนึ่งถังไปแล้ว แล้วไม่เข้าใจว่าเข้าใจผิดหรือเปล่าคะว่าตัวเองไม่คือมะนาวหรือเปล่า อันนี้เหมือนกับตัวเองนึกว่าตัวเองเป็นออเรนจ์หรือเปล่าคะเป็นส้มหรือเปล่าดูสิคะดูดูดูคือลูกใหญ่มากอะค่ะ ดูนะคะ คือตอนนี้เก็บได้ประมาณหนึ่งถังแล้วก็ยังอีกเยอะเลยนะคะ แล้วก็มีร่วงมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูค่ะดู คือไม่เข้าใจว่าเขาคิดว่าเขาเป็นส้มหรือเปล่านะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะ มะนาวปลูกเองนะคะ แล้วก็คือลูกดกแล้วก็ใหญ่ เหมือนกับเป็นส้มเขียวหวานอะไรประมาณเนี้ย ดูนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ละลูกนะคะ คือเยอะมาก เนี่ยค่ะ สุดๆนะคะ เนี่ยเลย มะนาวค่ะ มะนาว คือมีไว้ที่ที่บ้านสองต้นนี่คือกินเลย กินได้ตลอดทั้งปีนะคะ แต่ว่าก็คือไม่ค่อยได้เข้ามาบ้านหลังนี้นะคะ ดูนะคะ เป็นสวนหลังบ้านมะนาวสองต้น แล้ววันนี้ก็ต้องตัดหญ้าค่ะ ดูสภาพฝั่งนู้นตะไคร้ค่ะ แล้วก็มีข่า โอเคค่ะ เดี๋ยวขอเก็บมะนาวก่อนค่ะ มะนาวกำลังเยอะเลยแล้วก็เหลือง หลังจากนี้ก็จะตัดหญ้าค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ